นิกเดี๋ยวเอาให้เหมือนคนในรูปเลยนะทุกสัดส่วนเลย
ถ้าจะให้เหมือนเบลเลย ก็คงต้องแก้หลายจุดเลยนะ โดยเฉพาะบริเวณหางตา คาง แล้วก็
อะไรเนี่ยวินทำไมอยู่ดีๆใครมาอยู่ในห้องเนี่ย
ที่รักเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็น ใจเย็นนี่ หมอนิกเพื่อนผมเอง
หมอ แล้วหมอเข้ามาทำอะไรที่นี่อ่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนิกนะครับ เป็นหมอศัลยแพทย์ ว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะครับ
ฟังผมก่อนนะผมแค่อยากให้ของขวัญล่วงหน้าคุณไง คุณเคยบ่นกับผมไม่ใช่หรอว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะผมก็แค่
ฉันบ่นว่าหน้าโทรมแค่นั้นเองไม่ได้อยากจะศัลยกรรมซะหน่อยก็แค่อยากทำทรีทเมนต์น่ะแล้วคุณเอาใครก็ไม่รู้มาเขียนหน้าฉันตอนหลับเนี่ยนะ
คือไม่ใช่อย่างนั้นที่รัก ผมรักคุณนะ ผมก็แค่อยากให้คุณมั่นใจอ่ะแล้วก็สวยขึ้น ผมตั้งใจเซอร์ไพรส์คุณจริงๆนะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณไอซ์แต่ว่า ผมยังไม่ทำอะไรคุณเลยจริงๆนะครับ ผมก็แค่ เช็ครูปหน้าคุณดูก็แค่นั้นเองครับ และอีกอย่าง ถ้าคุณไม่ยินยอม ผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะการทำแบบนี้มันไม่ได้เรียกว่าเซอร์ไพรส์เลยแบบนี้มันเรียกว่ามัดมือชกอะ
ที่รักแหม ใจเย็นก่อน ผมแค่หวังดีกับคุณเองแต่ว่าถ้าคุณไม่โอเคไม่เอาเนี่ยผมไม่บังคับคุณเลยนะ
เดี๋ยวนะ ทำไมแบบจำลองเป็นหน้าแฟนเก่าคุณอะ อย่าบอกนะว่าคุณจะศัลยกรรมฉันให้หน้าเหมือนแฟนเก่าคุณอะ
ที่รักใจเย็น เขาแค่เอามาเป็นแบบเฉยๆ แต่ว่าตอนทำศัลยกรรมจริงเนี่ยเขาไม่ทำให้คุณเป็นหน้าแบบนี้หรอก อ๋อย ใจเย็นนะใจเย็นเดี๋ยวก่อน ใจเย็นนะ ผมว่า คุณพักผ่อนก่อนเถอะ ถ้าคุณอยากกินอะไรเนี่ยบอกผมได้เลยผมตามใจคุณทุกอย่างเลย ตื่นแล้วเหรอที่รัก เนี่ยผมชงกาแฟหวานน้อยที่คุณชอบไปด้วยนะ
คุณรู้ใช่ไหม ว่าฉันยังไม่ได้ตกลงอะไรทั้งนั้นอะ
รู้สิ แต่ ผมก็อยากให้คุณเนี่ย รู้สึกดีกับตัวคุณเองไง
กับตัวฉันเอง หรือให้ฉันดูเหมือนคนอื่น
มันไม่ใช่อย่างนั้น ผมไม่ได้จะเปลี่ยนคุณ แต่ว่าผมอยากให้คุณเนี่ย ได้เห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดไง ไม่ใช่เพื่อตัวผมนะ แต่เพื่อตัวคุณเอง
แล้วทำไมต้องให้ฉันหน้าเหมือนแฟนเก่าคุณด้วยอ่ะ ฉันรู้นะ ว่าที่คุณให้ฉันทำเนี่ย มันหน้าเหมือนแฟนเก่าคุณเด๊ะเลย
คุณนะคิดมากไปเอง หมอนิกเนี่ยเขาอาจจะตั้งค่าโปรแกรมอะไรไว้ก่อนก็ได้นะ
แล้วถ้าฉันทำ คุณจะรักฉันเหมือนเดิมไหม
รักสิ รักในรูปแบบที่คุณเป็นคุณด้วย ถ้าเกิดว่าคุณมีความมั่นใจมากขึ้น สวยขึ้น คุณก็จะรู้สึกดีกับตัวเองไง ไม่เกี่ยวอะไรกับเบลเลยนะ ผมลืมเขาไปแล้ว
คุณ แน่ใจเหรอ
แน่ใจสิ แล้วก็ผมนัดกับหมอนิกไว้แล้วนะ ว่าจะผ่าตัดในอีก2 วันข้างหน้า หมอนิกเนี่ย จะทำให้ชีวิตของคุณ มีชีวิตใหม่
แล้วถ้าฉันทำ ฉันยังจะเป็นตัวของตัวเองอยู่หรือเปล่าอ่ะ
แน่นอน คุณก็จะเป็นคุณเนี่ยแหละ แต่เป็นในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด
ก็ได้ค่ะ
ดีมาก มาก่อนหน่อย
คุณไอซ์ครับ คุณพร้อมจะดูใบหน้าของคุณเวอร์ชันใหม่หรือยังครับ
ค่ะ
นี่ครับ
นี่ฉัน
เหมือนฝันเลยอะหมอ เหมือนว่า ผมได้กลับมาคบกับเบลอีกครั้งเลยอะ
อะไรนะ
คือ ผมจะบอกว่าคุณสวยมาก สวยจนแบบ ครั้งหนึ่งเคยคบกับเบลอะ
นี่คุณอย่าบอกนะ ว่าที่คุณพาฉันมาศัลยกรรมเพื่อให้เหมือนกับคนรักเก่าของคุณอะ
คือมันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะ ฉันรู้ความจริงหมดละ คุณคือ เบลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วคุณคือ
ไอซ์ค่ะ แฟนคนปัจจุบันของวิน หรือจะเรียกได้ว่า เป็นเหยื่อคนล่าสุดก็ได้นะคะ
วินเหรอคะ นี่เขายังไม่หยุดทำเรื่องอะไรแบบนั้นอีกเหรอ
ตอนแรกเนี่ย เขาก็ อยากให้ฉันมั่นใจในตัวเองอะนะคะ เลยชวนฉันไปศัลยกรรม ทีแรกฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกค่ะ แต่หลังๆเนี่ย ฉันก็เริ่มจะสงสัย พอรูปภาพจำลองออกมาหลังศัลยกรรมเนี่ย มันไม่ใช่หน้าฉันเลยค่ะ แต่มันคือหน้าคุณ
ความจริงแล้ว เมื่อก่อน ฉันก็ไม่ได้หน้าตาแบบนี้หรอกค่ะ 5 ปีก่อน ตอนที่ฉันคบกับเขา เขาก็บอกกับฉันว่าอยากให้ฉันมั่นใจ เลยพาฉันไปศัลยกรรม เพื่อให้เหมือนกับ คนรักเก่าของเขาที่จากไปจากอุบัติเหตุ
นี่คุณก็โดนเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ เขาให้ฉันไปศัลยกรรมหน้า เพื่อเหมือนคนรักเก่าของเขา ฉันโง่มากเลยตอนนั้นอะ แต่ฉันก็ยอมทำ เพราะฉันคิดว่าเขารักฉัน
แต่สุดท้ายคุณก็กลายเป็นตัวแทนแฟนเก่าเขา เหมือนฉัน ที่กำลังจะโดนแบบนั้น
ใช่ค่ะ คุณกำลังจะกลายเป็นเหยื่อรายที่3
งั้น เราสองคนต้องหยุดเขาให้ได้นะคะ
ได้ค่ะ เราต้องทำให้เขารู้ว่า ผู้หญิงทุกคน ไม่ใช่ตัวแทนของใคร ฉันจะช่วยคุณค่ะ
งั้นฉันจะทำตามแผนศัลยกรรมของเขา ให้เขาเห็นว่าเขาได้เบลกลับมาแล้ว เราจะทำให้เขาเห็น ในสิ่งที่เขาอยากเห็นค่ะ
ไอ้ เบล นี่คุณตั้งใจหลอกผมเหรอ คือ ผมไม่ได้หมายความไม่ได้อย่างนั้นผมแค่
แค่อะไร แค่อะไรวิน แค่หลอกฉันให้มาศัลยกรรมให้หน้าเหมือนเมียเก่าคุณอะนะ แบบนี้เรียกความรักเหรอ
ไอ้ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยคือแบบ ผมคิดถึงเบล
เบล เบลคนไหนหรอ คนที่จากไปแล้ว หรือว่าเบลที่คุณพยายามปั้นใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีก วิน คุณไม่เคยรักใครเลย คุณรักแต่ความทรงจำของตัวเอง
ผิดหวังในตัวคุณมากนะวิน ฉันคิดว่าคุณรักฉันมากมาตลอด แต่นี่เหรอที่คุณตอบแทนความรักฉันอะฮะ ทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ไอ้ ผมจะขอคุณแต่งงานหลังที่คุณหายดีนะไอ้
แต่งงานนะวิน แต่งกับใครอะ ฉัน เบล หรือคนในอดีตของคุณ ตอบไม่ได้อะดิ งั้นก็ไม่ต้องตอบ ฉันรู้คำตอบอยู่แล้ว ฉันว่าเราเลิกกันเถอะนะ ฉันไม่สามารถเป็นตัวแทนของคนในอดีตคุณได้อีกต่อไปอะ ขอโทษนะ
ไอ้
วิน ฉันหวังว่า คุณจะคิดได้สักวันนะวิน
นี่วิน ฉันขอพูดเลยหน่อยนะ ในฐานะที่ฉันเป็นเพื่อนแก ฉันก็เคยมีความรัก แล้วก็สูญเสียเหมือนกับแก ฉันจะบอกเลยให้นะ ต่อให้คนบนโลกหน้าเหมือนกันไปทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่คนไม่เหมือนกันก็คือ หัวใจเว้ย เบลก็คือเบล ไอซ์ก็คือไอซ์ ถ้าแกยังลืมรักเก่าแกไม่ได้อะแกก็ไม่ควรทำแบบนี้ ถ้าแกจะรักใครสักคนหนึ่งอะนะ แกควรจะรักในสิ่งที่เขาเป็น ไม่ใช่พยายามมาเปลี่ยนแปลงเขาให้เขาเหมือนคนอื่น แล้ววันนี้ สิ่งที่แกสูญเสียไป ไม่ใช่ผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนแฟนเก่าแก แต่แกสูญเสียผู้หญิง ที่เขายอมลดคุณค่าตัวเอง เพื่อมารักคนที่ไม่เห็นค่าเขาเลยอย่างแก ฉันหวังว่าแกจะคิดได้นะ